ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับนะครับบุคคลนะครับบุคคลที่สามารถ จะอยู่ในพื้นที่ได้นะครับในพื้นที่ได้นะครับ หนึ่งนะครับหนึ่งนะฮะข้าราชการนะครับข้าราชการระดับหัวหน้าส่วน ที่ได้รับอนุญาตจากผบ.เหตุการณ์นะครับข้าราชการระดับหัวหน้าส่วนที่ได้รับอนุญาตจากผบ.เหตุการณ์ และสามารถนำผู้ติดตามนะครับนำผู้ติดตามนะเข้ามาได้ไม่เกินสองท่านนะครับไม่เกินสองท่าน สองนะครับ รถนะครับรถของทีม ทีม ทีมช่วยเหลือนะครับทีมนักประดาน้ำนะครับ ที่จะขนอุปกรณ์นะครับเช่นถังออกซิเจนนะครับหรือเครื่องมือนะครับมาสับเปลี่ยนนะครับ สามนะครับรถพยาบาลรถพยาบาลก็คือเฉพาะสิบสามคันนะครับสิบสามคันที่จะใช้ในการเคลื่อนย้ายนะครับผู้ประสบภัย นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ ในของส่วนของพยาบาลนะครับที่อาจจะต้องทำการช่วยเหลือนะครับแต่ชุดนี้จะอยู่ในเต็นท์นะครับในเต็นท์ เต็นท์พยาบาลอยู่แล้วนะครับจะไม่กระทบสามนะครับ สาม เป็นในหน่วยเป็นในส่วนของหน่วยนะครับหน่วยงานนะครับที่ขนของนะครับสัมภาระที่เป็นอุปกรณ์ นะครับที่จะมานำมาใช้นะครับในในในทีมในทีมนักประดาน้ำนะครับเท่านั้นนะครับเท่านั้นนะครับ นอกนั้นนะครับนอกนั้นนะครับ ก็จำเป็นนะครับจำเป็นที่ต้องเชิญนะครับออกนอกพื้นที่นะครับออกนอกพื้นที่นะครับรับคำสั่งจากผบ.เหตุการณ์นะครับเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้นะครับณเวลานี้นะครับซึ่งได้ประกาศมาหลายวันแล้วนะครับเป็นพื้นที่ ประสบภัยนะครับประสบประสบ เหตุมีภัยนะครับตามพรบบรรเทาสาธารณภัยนะครับฉะนั้นแล้ว ถามว่าใช้กฎหมายข้อไหนมาเชิญออกนะครับก็ใช้กฎหมายพรบบรรเทาสาธารณภัยนะครับ โดยท่านนะครับผู้ว่านะครับเป็นผบ.นะครับผบ.เหตุการณ์นะครับใช้คำสั่งนี้ตามกฎหมายนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องตามที่ผมได้ประกาศนะครับออกนอกพื้นที่ตั้งแต่เวลานี้นะครับตั้งแต่เวลานี้ รวมทั้งรถนะครับรถรถถ่ายทอดสดนะครับรถทุกอย่างทุกชนิดนะครับ นะของท่านผู้ผู้สื่อข่าวทั้งหลายนะครับให้เคลื่อนย้ายไปนะครับแล้วถามว่าจะไปรอตรงไหนนะครับรับแจ้งนะครับให้ไปรอตรงจุดอบต.โป่งผานะครับอบต.โป่งผาแล้วจะมีการไปแถลงข่าวณจุดนั้นนะครับณจุดนั้นจุดเดียวนะครับ ครับผมขอบคุณครับในความร่วมมือครับขอบคุณทุกท่านครับจำเป็นต้องใช้มาตรฐานเดียวกันนะครับขอบคุณครับ ตั้งแต่เวลานี้ครับตั้งแต่เวลานี้เลยนะครับเคลื่อนย้ายเลยนะครับ นะครับเราช่วยนะครับเราช่วยกันมาเยอะแล้วนะครับช่วยกันมาผมเข้าใจทุกคนนะครับอยากช่วยนะครับอยากช่วยตอนนี้นะครับขอเป็นหนึ่งในวิธีการช่วยเหลือนะครับก็คือ ตอนนี้ จะขอจำกัดบุคคลที่อยู่ด้านในนะครับจำกัดบุคคลที่อยู่ด้านในนะครับขอบคุณครับในความร่วมมือครับ